สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่กัญชริกาค่ะ คุณลูกค้าอยู่เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอคุณลูกค้าค่ะบอกว่าจะซื้อเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณยายเนาะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งซื้อของขวัญของฝากให้กับผู้ใหญ่ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยบอกว่าอยากได้ผ้านะคะ ที่สามารถนำไปตัดผ้าถุงแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาให้กับผู้ใหญ่เนาะอายุอายุของท่านประมาณ แปดสิบ กว่าๆใช่ไหมนุ่มก็เลยบอกว่านะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลโอวัลติน เป็นสีน้ำน้ำตาลโอวัลติน เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสีตะกอ เนื้อผ้านุ่มผิวมากๆนะคะ ก็คือสัมผัสแรกคือสัมผัสได้ก็คือความนุ่มคุณลูกค้าขาใส่แน่นอนใช้แน่นอนคุณลูกค้าขาไม่ต้องกลัวท่านไม่ใช้นะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น เราเลือกงานผ้าไทยพรีเมียมเลย งานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสีตะกอคุณลูกค้าขาเพราะว่าจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงเนาะเพราะว่านะคะเผื่อท่านนะคะจะได้นำไปตัดเป็นผ้าถุง หรือว่านะคะคุณลูกค้าจ๋านำไปตัดเป็นกระโปรงนะใส่เอวยางยืดก็ได้นะ ท่านก็จะสามารถนะคะใส่ได้แบบสบายเลยนะคะ ไม่ว่าจะยืนใส่หรือว่านั่งใส่เราก็สามารถใส่ให้ท่านได้เช่นเดียวกัน สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะสีน้ำตาลโอวัลตินผืนนี้จัดโปรสุดพิเศษค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นเนาะวันนี้ค่ะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ สั่งซื้อสินค้าตั้งแต่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไป เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไป วันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะเป็นเซตของฝากพรีเมียมเซตนี้แถมให้ฟรีหนึ่งเซตด้วยนะคะ ประกอบไปด้วยผ้าขาวม้านะคะผืนละหนึ่งร้อยบาท มีผ้าเช็ดมือด้วยนะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาท แล้วก็มีถุงผ้าใบละ สามสิบห้า บาท แถมให้ฟรีหนึ่งเซตด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ มีหลากหลายเฉดสี มีหลากหลายเฉดสีค่ะ อยู่ที่ว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปใช้งานในรูปแบบไหน ถ้าวันนี้นะคะที่คุณพี่กัญชริกาเลือกซื้อเลือกช็อปบอกว่าอยากซื้อนะคะ เป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่นุ่มก็เลยแนะนำนะคะ ขอแนะนำบอกว่าให้เลือกซื้อนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ เพราะว่าคุณลูกค้าส่วนใหญ่ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะ ถ้านะคะซื้อเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่ หรือว่าคุณลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อเนี่ยจะชอบมากกับสีน้ำตาล จะชอบมากๆกับสีน้ำตาล คุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นผ้าตัดเสื้อผ้าตัดผ้าถุง หลักๆเลยจะเลือกเป็นสีน้ำตาล คุณลูกค้าขาดังนั้นค่ะ ทางร้านของเรานะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ เลือกให้เป็นมัดหมี่ลายขอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสีตะกอสวยๆแบบนี้แหละค่ะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคุณพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่จ้ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ เรามีอีกหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนุ่มมีสีชมพู นุ่มมีสีม่วง นุ่มมีผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมคราม แล้วก็มีสีดำด้วยนะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ถ้าผ้ารุ่นนี้นะคะ มีแบบว่าเป็นผ้าซิ่นตีนแดงไหม มีนะคุณพี่จ๋า มีนะคะ เดี๋ยวให้ดูให้ชมเพิ่มเติม เดี๋ยวให้ดูให้ชมเพิ่มเติมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube ของเราไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจัดทำนะคะ รีวิวเพิ่มเติมนะคะ ในคลิปในวิดีโอถัดไปเลยคุณพี่จ๋าเข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะ รีวิวสินค้านะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา เข้าไปดูเข้าไปชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ ชื่นชอบผ้าไทยนะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ เพราะว่าที่ร้านของเรานะคะ มีนะคะ ผ้าไทยหลากหลายลาย ผ้าไทยหลากหลายเฉดสี ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ ถ้าชอบผ้าไทยคุณลูกค้าขาชอบเป็นผ้าฝ้ายทอมือใช่ไหม มีทอมือสองตะกอค่ะ เหมือนที่นุ่มนำมาตัดเป็นชุดแบบนี้แหละ ที่นุ่มใส่อยู่อะทอมือสองตะกอค่ะ แล้วก็ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ที่คุณพี่กัญชลิกาเลือกซื้อเนี่ย ทอมือสี่ตะกอนะ ผืนนี้ทอมือสี่ตะกอค่ะ ราคาจัดโปร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพี่ จากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะ คุณลูกค้าค่ะ ต้องบอกว่าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ทอมือสี่ตะกอสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เราก็แพ็คให้อย่างดีเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนด้วยเนาะ ช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ เราก็จะต้องแพ็คใส่ถุงซ้อนแบบนี้ให้คุณลูกค้าค่ะ ผ้าของเราจะได้ไม่ชื้นนะ ขอบพระคุณจ้าพี่ ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้สั่งซื้อเพิ่มเติมเนาะ วันก่อนสั่งซื้อที่เป็นเฉดสีม่วงนะคะ ที่เป็นสี อ่า สีม่วงนะคะ ที่เป็นสีม่วงดอก อ่า สีม่วงเปลือกมังคุด กับสีม่วงดอกมะเขือไป ขอบพระคุณจ้าพี่ ขอบพระคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะ ถ้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะ พี่ๆจ๋า ฝากด้วยละกันเนาะกับงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคลนทอมือสีตะกอสวยๆผืนนี้ลายขอสีน้ำตาลโอวัลตินค่ะ พร้อมกับของขวัญของฝากนะคะ เซตพิเศษวันนี้กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสั่งซื้อสินค้า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไป คุณลูกค้าจะได้รับเซตของฝากพรีเมียมแบบนี้แถมให้ฟรีทันทีด้วย ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่กัญชลิกาอยู่เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะคะ จัดส่งรวดเร็วทันใจคุณลูกค้าบอกนะคะ ก็จัดส่งภายในสองถึงสามวันนะคะ คุณลูกค้าขาไม่เกินนี้ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยจ้า